สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน ตอนนี้ก็ลงมาบันดงพี่น้องมาซื้อปลา เป็นแม่ค้าปลาอีกได้อบัดนี้ เป็นเนี่ยสะออนเด้พี่น้องปลาน่ะ
ปลาสด
อ่ะปลาสดๆปลาคองได้นี่นะ
อืม
ปิ้งทอดกินกับตำบักหุ่ง
ละก้อยก็ได้
อืมลาบก้อยเห็ดสมเห็ดหยังก็ได้ทุกอย่าง
มามันแข้งใส่กันมันแข้งใส่ก่อน กบหนามันลายทางนี้
น่าทำเนี่ย
อืมตัวนี้ตั้งข้างหน้านี่เบิดบัดนี่สิบ่อุ้มหูอุ้มก็สิเบิดอืม
โอ้ยพอพอพอมันจะอัดตัวนี้บ่ได้มันจะอัดบ่ได้เอาตัวนั้นใส่กันนี่ อืมเจ้าเริ่มใส่หน้ารถแล้วได้เนี่ย
อืม
อืม ใส่ให้มันแข็งใส่ห้องก้นมันไหน ปลาเนี่ยปลาลูกล่ะปลาปลางาม ปลาสดๆแล้วก็เอาขึ้นมาห่อ
เป็นจัดแจงคักแน่โลหนึ่งเจ็ดสิบบาท
แต่ปลาคายแล้วก็จะปลาคายก็ ปลาคาย ปลาคายขอปลาคนเดียว
ไปลอยก็ได้แล้ว
ขายเลย
ขายร้อยก็เพื่อเขาต่อ
อืมเราลอยอยู่แล้ว
ปลาหักบ่ได้ขึ้นจังเถอะบ่ได้ขึ้นฮอดจังเถอะบรรณาการตะบุ
อืม
บรรณาการนะเออ
บรรณาการต่อไป
เขาว่าราคาดีได้เขาเอาไป
บรรณาการ
อืม
ทางน้องธนู
บรรณาการ
ข่อยซาข่อยซาข่อยเอาไปแต่เก่าบรรณาการนั่นเขาเจ้าเอานะ
แห้ง หักบ่ได้ไปจักเถื่อ
อืม
ปลาน่ะของมึงแต่เอา
ซาข่อยไปแต่เก่าแต่แต่กี้ข่อยก็ขายปลาเลย แล้วบัดนี้นะโควิดเข้ามาแล้วก็หย่าเลย
ปลามันตัวใหญ่ถ้าปลาตุ้มน่ะได้อยู่
อืม
ตุ้มน่ะ ถ้าปลาตุ้มถ้ามันตัวน้อยตัวสันได้จนเขาขายตามปลาเลย
อ่า
ซ้ำนี่ก็สิ
แล้วเราใส่แล้ว
อืม
ไข่
บาดก็ได้บาดก็ได้เอาตัวนี้มา มันแจบอยู่ขึ้นรถบาดเอาขึ้นใส่มันด้วยเอา
เจ้าเอามือเจ้าไปบัง
ได้บ่ล่ะครึ่งแล้วเนี่ย
บ่
กล้องมันแดงตัว
ครึ่งแล้วล่ะ
ว้ายคนเคยจับเนาะ
บ่ให้เอาอันนี้ง่วงไปทางหน้ามันต้องง่วงเอาลงพี่ ต้องง่วงไปทางหน้ามันข้ามเขาโหลด
บ่บ่ทันเอามานี่
เอาเขาเลยเออเอาเห็นไปทำไมเนาะ
เอาลงพี่ก็ได้
ขับลงเลยก่อนก็ได้จังเจ้าอย่างนั้น
ขับลงเลยก็ได้ ขับลงทางหน้าบ่ได้ได้คันมันลงทางไหนมันข้ามเขาโหลดจ้ะ
บ่ มันคือบ่ถึง มันคือบ่ถึง
อย่างเราไปตักมันเลือกกับงูกับปลากระลาสีงู
อ้าวพูดมาถึงเลยจัง
มันขำกับอ่ะ
งูกับท่านเกลือแล้วนี่มันข่าวคุณกับปลาตักสีงูโอ้ยบัก
เออ
เจ้าถอยออกมาอีกแต่ว่า
แม่
ถอยแล้วพับง่วงมาลงพี่มันบ่คัดบ่เออเจ้าแล้วแต่ถนัดเนาะ
แขนบ่ถึงบ่
บ่ถึง
เจ้าก็ชี้ถอยๆยับขึ้นมาทางเทิงแล้วก็เอาอันง่วงมันน่ะลงมาทางเอิกพี่
เอาง่วงมันลงซะก่อนนะ
เอา
เออ
เออ
โอ้ย
อืม อ่ะขึ้นทาง
เอาติมอ่ะ
มันสิได้บ่เลยให้ผู้สูงติขับนี่เนาะ
ไข่หรอบ่เอาจับจ้ะ
มันค่าเอิกแหละ
แขนบ่ถึงบ่
แขนก็
เราจะมาที่มัน
ความลำบาก มื้อนี้มีคนขับรถให้
พาขับ
ฮะ เอาขึ้นแล้วบอก เออถ่ายไปน้ำขายไปน้ำโอ้ยความลำบากพี่น้องโถมื้อนี้เป็นแม่ค้าปลาได้มื้อนี้เราบ่ฮู้ว่าสิขายขาดหรือบ่ขาดเนาะเป็นมื้อแรกที่ไปหาปลาไปขาย
ไป
มื้อแรกพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วก็ท่านก็เอาเดียวไปจ่าย
เออ
เอาบ่ได้เลือกเอาเนาะ
<coughs> จะจวดได้ขึ้นมาแล้วเขาเห็นเลยเป็นไงง่ายอยู่บ่โอ้เขาโอ้เขาใครจะได้ผู้สูงมานำกับผู้เตี้ยคือกันนี่พอแห้งเนาะข่อยมาผู้เดียวยังว่าข่อยมัดกองโฟมแล้วก็ใส่ถ่ายเนาะมาหาซื้อกล่องโฟมเอาใหญ่ลื่นตัวทางหลังนี่หน่อยหนึ่งอะนะบ่เพลงเนาะ
ทำเดียวไป
เออ
ตัวใหญ่ก็ทำทั้งทำตัวห่อนนะ
เออ
กัน
ทำของเล่าตัวนั้นนะทำทำหกปลาได้สิบปลายโลนะเออสาวโล
เจ็ดโล
ตอนนั้นสิบเจ็ดโลมันยังบ่เต็มเนาะสาวโลพอดีไปคนก็นั่งมินๆในกระเป๋านะพี่น้องเลย
ห้องเจ้าบอสใส่ขามาไม่ได้ซัดเจ้าว่าใช่เอาเก็บให้
ได้ได้ได้มา
ได้ก้อยก็ได้มันยังแข็งอยู่
อืมต้นตุลุม
สิซื้อไว้สู่เขาเอาแวนกิน
มันไม่ได้เละเลยละ เอออันนั้นมันก็ยังแข็งอยู่
มาขายปลาให้เจ๊พี่น้อง <laughs> เจ๊เกาเหลา
สบายดีพี่น้อง
เออตัวเดือดอ่อนเลย
<laughs>
อีหยังมา
เอาตัวไหนตัวนี้นะ
งามได้น้ำเจ้านะเกล็ดมันยังอันใสอยู่อืม
เฮ้ยมา
เออเออตัวดีก็งามได้
อืม
เออก็งาม
เกล็ดยังใสนี่ปลาอันนี้แสบนี่นี่นี่
ได้
ปล่อยบ่
นี่มันมันนี่
แต่ก็ไม่ใช่มีแต่ตัวเดียวไม่ได้
เออปลาขังลาย
อืม
ใช้ปลาข้างลายลง
เออปลาขางลาย
ลงได้ใหญ่อยากได้ปลาใหญ่นะ
มันบ่มีเอ้ยเอ้ย
มันก็มีแต่สันปลา
เออสุใหญ่สุดแล้วนี่นะ
แบบนี้นะ
ปลาตุ้มหรือปลามองอันนี้
อืม ปลาคันปลาอันนี้นะ
เป็นบ่โลนี่นะ
ปลามอง
ปลาตุ้มบ่ปลามองแล้วก็ปลาตุ้มมันน้อยกว่านี้ได้
ปลามองอันนี้นะ ปลาตุ้มน้อยได้
เห็นบอกหาซื้อมาเมื่อนั้นน่ะ
ซัมโปมือนี่ปลาตุ้มนะ
เออหาซื้อมาเมื่อนั้นปลาตุ้ม
ตัวไปซื้อเอาอยู่บุญบ่นางกี่ห้าสิบบ่
ฮะแม่นหาสิบ
หาซื้อมาเมื่อนั้นน่ะปลาปลาตุ้มตัวนี้น้อยอันนี้ปลามองคำน้อยมันก็บ่ค่ามองอ่ะเนาะ
แซ่บนะ
แซ่บและปลาของ
บ่ตัวนั้นมันอยากอัน
เนี่ยมีปลาอันนี้ผัดสิบ่เอาปลานะมันเลยแซ่บแต่ช่องโตผู้ปลาขางลายนะ
ใช่นะ
บ่แล้ว
นี่นี่นี่
เอออันนี้บ่
แซ่บได้อือเนื้ออันมันเนื้อลายเนื้อมันแซ่บเนื้อมันหวานเลย
แม่น
ปลาขางลายน่ะมันแซ่บมันมันเพราะแม่น
อย่างนะทำไมอีอาอีอาอยู่แท้มานี่ มาแต่ว่านี่
มันอยากอัน
อีอาอีอาอยู่มาบ่
นี่นะมันมีตัวใหญ่นี่ปลาตัวนี้แหละนี่มันมีปลาโตปลาขางลายมันโตใหญ่นะ
มาเป็นอย่างเดียวนี่
อืมอืม
ปลาของ
ปลาคองพี่น้อง
ตัวนี้แหละมันกินเลือด
เออนั่นแล้วอันกันเราเลือกแล้ว <laughs> บ่พอ
กระทงเดียวอะไร
อืมอืมขอบใจหลายๆไปก่อนเด้อ
โอ้เขาลงอย่างเงี้ยเขาลงแบบมันเด้งขึ้นเองคือครับคือกันเขาอันนั้นเลยเนาะโอนเงินเลยเนาะแบบนั้นเลยบอก
แม่น
เจาะคิวได้
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วเดี๋ยวปลาหาทงเสียอาอาเสียอาเฮียอยู่อยู่นี่เพิ่นสิซอยจักทงเนาะ <laughs> แกงเขียดบ่น่ะนะ
แม่มาไหม
แรง
อืมเมื่อคืนนี่ก็ไปเยื่องกับท่านในแกง
ได้อยู่
ไฮ <laughs> สบายดีพี่น้องนะแม่ <laughs> พากันกินข้าวสิไปไสอันนี้นะ
โอ้ยไปตาเดือนพูดไปื
อ ม
มาจากสวรรค์
เออมาแต่สวรรค์
มายามเซียวนี่ ไป
<laughs>
อันนี้ก็คนต่างคือกันเลยเนี่ย
คนดังอ่ะ
เฮ้ยนายในกว่ารับนะ
เออ
<laughs>
ไปดังสำนักแล้วเราเฮ็ดยูทูบเบอร์
ช่องช่องยังก่อนช่องยัง
พาเราถึงพากินพาเที่ยว
บ่าวเราเทิงพากินพาเที่ยว
แม่น
ชื่อซ่องเจ้านะ
แม่น
อืมฝากซ่องเลยที่สนามนี่เนาะ
อยากไปพักไปแล้ว ไปกับพักกับเฮียนเฮียนอันนั้นนางเอ้ยเฮียน
อืม เฮียนเห็ดนะ
เออเฮียนเฮ็ดเฮียนนา ปกติเฮ็ดน้ำมักสมยศก็แบ่งออก
เออ ไอ้สมยศนะ
อืม
เออ เขาก็ฮู้จักเราอยู่
อืมเป็นเสี่ยวเยี่ยว
อืมแบ่งออก
กับพิมพ์เบิ้งหาเมียให้เสี่ยวเขาแสดงตามที่เรื่องไปเสี่ยวกูแสดง
<laughs> ก็ม่วนเลย
อืม
อันเจ้าก็เคยร่วมกับเราแล้ววะ
แต่ผมเคยเนาะ
เจ้าพ่อจะว่าคุ้นๆหนาอยู่เด้อเขาก็
ทำไมไม่บอกว่าผมไม่รักนะ
<laughs> เออ
นี่แหละมาละถึง
อืม
พากินพาเที่ยวนะ
บ่าวเราเทิงพากินพาเที่ยวสัมพ่อว่าคุ้นๆหนาอืมติดติดตามช่องเพิ่นเด้อพี่น้องบ่าวบ่าวเราเทิงพากินพาเที่ยวใช่บ่ นี่เด้นี่กินอีหลีนี่น่ะ <laughs> พากินก็มาเห็นกินอีหลี เอื้อยเพิ่นซอยถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วเขาไปเฮ็ดเมียไปอยากพร้อมเฮ็ดแล้วเขาก็คันเราเฮ็ดเขาต้องเว้ามันตลกอีหยังต้องเว้าเต็มที่เขาบ่ต้องมานั่นแหละคันเราเฮ็ด
แม่น
บัดเมียบัด เมียนางอยู่กลางเอิ้นไปหานางมาอ๋อมันเป็นในนั้นได้เสียได้เหรอ มันเป็นของ
<laughs> อาริจยาเพิ่นต้องมีมาห้างนางหมายแล้วแหละ
ว่าในนั้นได้เขาเอิ้นมาเกิดมาเขาไปทางนางนางมาอย่างเดียวได้เสียวสิว่าได้สมันเป็นในนั้นแหละ
เออ
ซอยเดียวไม่ห้างนางหมายบ่
เออ เจ้าก็ได้ไล่ได้มันก็พวกไม่ห้างนางไม้แล้วจะสิอื่นที่ได้สมมติว่านะ
เออ ขอบใจหลายๆอันนี้ก็เอื้อยพี่น้องเอ้ย
มันเป็น
พี่น้องกันแล้วก็อ้ายเคยเสือขาวนั่นก็ได้
โอ้
<laughs> เพิ่นก็อุดหนุนปลาซอย ไปขายหยังก็ได้ได้ย้อนแต่น้ำเอื้อยน้ำน้องนั่นแหล้วซอยนะอือ
เออมันไปนั่นแหละ
ปลาใหญ่มีอยู่
ปลาใหญ่นะ บ่ได้เขาเจ้าว่าบ่ได้ได้
บ่ได้บ่
มีแต่ปลาซ้ำนี่
มีแต่ปลาจำนี้
แม่น
เออ
ปลาใหญ่ปลาอยู่สวรรค์พนักอึดอย่างนั้น
อือ
กินปลาโขง
<laughs>
อ้าวอ่ะมึงสวรรค์บ่แม่นมาปากของซะ
มันไก่พ่นแล้วนี่ยังว่าสิแลบลงไปในนี่
อยู่ไสอันนี้นะน้องสาวนั่นอยู่บ้านนะ
อยู่คอยนะอยู่ศรีวิไล
เอิ้นฮีนนี่บ่ เออ
มึงบ่อยากได้บ่อยากถ่ายพญาติเนี่ยมี
หื
เอ้ยเป็นเจ้ก็ได้ ห้าพันกีบ
อันนี้พี่น้อง
ใช่ที่เอาไปขาย
เครื่องปั้นน้ำอ้อย
โอ้
มาหับซื้อเอาน้ำมันพี่น้องเอ้ย ไปขาย เบิดปลาแล้วแล้วมาต่อใส่อันนี้บัดนี้ ขายน้ำอ้อยต่อ
นี่นี่แหละมันไปซื้อน้ำแข็งให้คอย
เออเยอะเลยเนาะอันเอารถอันเขาไปจอดได้ยันว่าเมื่อน้ำมีอะไร
ว่าเออ
บ่เห็นมันเลย
ไปหาในยังกับคือจะขุดอยู่แล้วโอ้ยหมอก็บอกให้เรื่อง
เฮ้ยบ่ให้เมื่อก็ยันว่าเฮ้ยลอยเมื่อ
เออเจ้าหักษาดีได้ แต่มันไปเป็นแนวใหม่เจ้า ปลูกมันลายกุ้มลายไป
น้ำอ้อยสดพี่น้องสดล้วนๆว่าน้ำหวานน้ำตาลล้วนๆ
เอาไปได้เฉลี่ย
จะเอาไปขายต่อ
น้ำแข็งให้บ่เกิดว่ะ
มาหาบซื้อน้ำเพิ่น
อัน
ใจก็อยากมีอ้อยเองอยากมีเครื่องปั่นเองเพิ่นเลยพี่น้องเอ
ลงไปเอามานี่เราไปส่องมึงหน่อ้ไม้แล้วนะหน่อไม้ขึ้นเฮียมาซองสามมัน
ย หักทึนยังบ่ได้จุบเครื่องเครื่อง
บ่แกงเอามาแกงเด้อ
เครื่องละหมื่นสองพู้
บ่ได้นะ เอาไว้ในตู้หันแล้วว่าสิไปหาโล
เจ้าว่าเท่าไดก็หมื่นหมื่นหมื่นสองได้เนาะสะดอนอันนี้เจ้าว่าเนาะ
มาหอดแกง
เครื่องละหมื่นสองพี่น้องเอ้ยเครื่องรีดน้ำอ้อย จะยามได้สิจุบมัน เงินก็ได้
ปีแล้ว
ปลูกอ้อยเองซะก่อน
ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยเองซะก่อนจังซี่
จะลงถ่ายกัน
มาบ่เป็นหวัด
ว่าอยากได้อีบ่เอามาปั่นขายนะ
ปลูกมันขายก็บ่เอาดอกนั่นนี่นะ ปลูกมันเดี๋ยวคน
เป็ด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 
ตุกอันตกข่อยเอามายังบ่ได้ล้างเลย
ข่อยเอาใหายแล้วอันนี้ของข่อย
เออ เอาใหม่แล้ว
เอาใหายอัน ใหม่ๆนะ
เออ
สาวผัด
ผู้ขายสิกระท่อมโลดสามสิบ
โอ้ยหมูกับมันพอกินนี่แล้ว
อืม เนาะผู้หนึ่งก็เอาไปขายผู้หนึ่งก็เอาไปกินให้
พวกกระท่อมข้าวกระสั่งซื้อน้ำม้อยแล้วไปกินเลย
อืม
ทุกอันนี้แล้วนี่สามสิบพัน
สามสิบบ่
อ่ะ เพื่อนคงบริเวณแช่
คันเอาขายแพงแต่ผู้ไปขายต่อก็จักสิกินหยังแล้วบาดนี้
เออดึกสี่สิบเว้ยแช่ว่ามัน
กินเปลือกอ้อยแหล้ว
บ่แม่นมันสิค่า ชื่อสามสิบกับสี่สิบห้าสิบก็ว่าไป เออของนั้นมันมีแนวคิด
อ้าวเพิ่นไปขายใส่จอกนี่แหล้วเพิ่นไล่น้ำก้อนเขาเด้ไล่จอกเขาอีกเด้บาดนี
จอกนี่ก็ไว้จ้อกนี่ก็สิบห้าหรือสิบห้านี่แหละ
อันจอกกับน้ำก้อนน่ะก็สี่สิบห้าแล้วนะหั่นน่ะทุนน่ะ
โอ้ย
กับท่อนะ
จะสิได้ลายเท่าไหร่เนาะ
เรื่องคน เรื่องคนมีเงิน
อืม
ไปขาย
เขา
บัดอันนี้อีกบาดนี้จักสิได้เท่าใดอีกบัด
เออแต่แต่แต่ผู้เจ้าอ้อยแต่แรกเห็นได้เลยมันแพงน้ำจอกน้ำมันนี่แหละ
อืม อืมมันแพงน้ำจอก
จอก บ่เบิดขายดอก
จังว่ามื้อนี้นะขอแม่ค้าเพิ่นตื่มได้มื้อนี้นะเพราะว่าทุนมันหลายเลย <laughs> ทั้งจอกทั้งมีซัง
เอามาดูเหมาะลำหน่อยๆแน่
สิไปขาย สิไปขายสิได้
ขายไปนี่แหล้วผู้ใดนั่งเช่าแดดเช่าหยังน้ำห่มน้ำห้อยมันน่ะก็ขายไป
ไปเรื่อย
เอาบักนี้กับพ่อสิเกาะให้แล้วแน่นั่งคงมกอยู่บัดเล่มาจะกินพี่อุ้ย้เจ้าก็ดีมันจะหักกับบ้านางของ
ก็ยังอ่ะนะ จ้า โอ ย เจ้าแล้วเจ้าว่าแต่ไม่กินแล้วเพิ่นมาแต่นั้น
อืม
คอยหากันนั่งคนยังไม่ฮอด
อู้เจ้ายังว่ามานั่งก่อนเฮา
อาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นหยังดอกเอา
อืม
เออ คอยสิเป็นผู้กินจะเป็นผู้เฮ็ด
อืม
ๆเกิดแล้วตัดอ้อยให้หน่อยเด้อ
อ่าอ้อยก็
ตัดอ้อยเด้เด่น
มันเบิด
มันเป็นแต่ว่า
มันเบิด เอาลงมองหน้ามันไหลออกเลยว่า บ่เห็นมองหน้ามันไหลออก เออ ลงไปไว้ ไว้ก่อน อ่า
แน่
กำลังเตียนนะ
กำลังตีบ่อยากได้
วาวมันเรียกว่าเล่นถูกถอดลงหมดหมดครับ
อืม
ดิมก็เดินไล่กับปลูกอ้อยแดดค่ะฮะ
อืม
เด็ดทั่วกำแพงเลย
แม่อ้อยจะเฮ็ด
อืม
แบกหันเป็นปั่นอยู่หันเนาะ
อืม
ตั้งจิตใจอยู่หันบ้าน รับบ่ยากดอกอืมไปหาขายเอง แต่เจ้าเมื่อนี้ก็ขายปลาเบิดแหละ
อ่า หาไม่รอด
อ่า โอ้ยต่อเงินต่อมือละสี่ห้าแสน
เออเอาแล้ว
โอ้ยใครล่ะบ่มันได้มื้อสี่ห้าแสนนะ
นั่งอยู่ในเรือนมันก็ได้เงินติ๋มนะ
เออ
มันบ่ได้สอ
นั่งในเฮือนไผปะสิเอามาให้กะเดียกกะดอ ว้าว
ว่า
คือง่ายเลยก็จากข้อยก็ได้ขี่ข้อยก็ได้ขี่รถวิโก้พู้นแหล้ว
ดีแล้วคันอยากได้
ขี่รถวิโก้ได้เฮือนเวลาหลังบักใหญ่พู้นแหล้ว
ได้เด้เฮือดีลากัน จะได้ทำได้อีก
ว้ายแดดเข้ากับไปเนาะ ตัวแล้วเขาก็
ถ้ามันง่ายปานนั้นนะก็บ่ไปตากแดดแหม่งๆแหล้วเนาะ
อย่านะมันบ่แล้วไม่ค่ะ
กำลังตีบ่อยากได้
จะหน่อย
ตอนกำลังขูดพี่น้องอ้อยบ่พอ บ่พอตุกเนาะ
เอ๊ะ นั่ง เย็น
มันเกิดไปใช่วะ
ทำนะ
สวรรค์ ไปยังสวรรค์ อืม
ขูดประจำกะสิ้น มือเนาะข้อยขูดแล้วบ่เป็น สี่ลำนี่ก็คือสิโอแล้วพอนี้ แต่ลูกสาวมาก็มีผู้เฮ็ดเปลี่ยนแล้วบัดนี้
โอ้ย บ่ได้เฮ็ดก็มีแต่เขาเฮ็ดแต่อื่นแม่มาเฮ็ดตัวนี้ก็ใครอยู่
อืม
เขาก็สิสนนะคะ
เป็นอะไรผู้นี้กะ
น้องเอ้ยนางมาขายน้ำอ้อยนะ
อืมสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยมาแหน่
<laughs> ก็ซื้อสองจอกเฮ้ย
เอามาแต่
ก็สิเมื่อยคักเนาะมากินน้ำอ้อยเย็นๆนี่นะ
อืม
อืมอุดหนุนซอยลูกซอยหลานนี่พอได้เงินซื้อข้าวต้มขนมให้หลานกิน
อืม
มาขอเงินนะแม่มาซื้อไปนาง
อืม เอาไหมนะ
ไปอยู่เพื่อนไป อีแม่อยากกินน้ำอ้อย ไปนะพี่น้องอยู่เอาเงินน้ำเด็ก <laughs> อืมเดี๋ยวเอาเงินนำเด็กน้อยนะบาทนี่ น้ำก้อนสิละลาย
เอามาในกล่อง
จอกหนึ่งบ่โอ้แม่ใหญ่อุดหนุนซอยละพี่น้อง
มาเล่นไปหาแม่มันมันจะมา
อืม แม่ใหญ่เพิ่นใจดีเนาะมื้อเช้านี่มาขายปลาเพิ่นก็อุดหนุนปลาซอยเนาะ แต่ว่า
มึงติของซื้อปลา
อืม
โลเธอมันขายโลละร้อย
โลละร้อยแต่ว่าคันคนกันเองเก้าสิบเฮาก็ขาย
เนาะ
ได้ห้าบาทสิบบาทก็เอา ตื่มกันไป ไปฮอดแต่นี่แหละก็สิเมื่อนะฮอดเฮือนสำคัญนี่แหละก็สิเมื่อ เพราะว่าอัน มันฮ้อนแล้วเด้สิเมื่อพักผ่อนก่อนเมื่อย
งานไปใส่
คลิปก็ขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอุดหนุนซอย ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้สะพรนี่เด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>